เฮ้ย เอาจริงเหรอ ตอนนี้หุ่นยนต์เป็นสไลม์แบบในหนังเรื่อง Terminator แล้วเหรอ กลับมาที่ Techknownow นะครับ และบนช่องทางออนไลน์ทั้งหมดที่ขึ้นอยู่ ในขณะนี้ทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ด้วยนะครับ ดูจอใหญ่ ๆ นะครับ บรรยากาศดี ๆ ของ Beyond Resort เขาหลัก แห่งนี้ที่เราจัดงาน เอส โอ อี กันนะครับ พูดถึงเรื่องหุ่นยนต์กันต่อดีกว่า
อ่ามีอีกใช่ไหมครับ
ใช่ เรื่องหุ่นยนต์
โอเค
คือตอนนี้ตอนนี้จากนี้ไป ผมว่าเรื่องหุ่นยนต์นี่แทบจะทุก ๆ สัปดาห์เลยละ เพราะว่า
ครับ
เอ ไอ นะครับ Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์
มาอีกแล้ว
Machine Learning พวกนี้มันเข้ามาทำให้หุ่นยนต์มันอัจฉริยะและฉลาดขึ้น ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
อืม
ใช้ทำอะไร ไปใช้ไปเพื่ออะไร ประเด็นที่จะต้องมารักษาเขาเรียกภาษาอังกฤษว่า pain point นะฮะปัญหาต่างๆ ในชีวิตมนุษย์เราเนี่ย หุ่นยนต์มันจะมาทดแทนอะไรได้บ้าง
ครับ มาช่วย ทดแทน
ในส่วนนี้ไปฟังพร้อมกันเลยครับ นักวิทยาศาสตร์จีนได้สร้างหุ่นยนต์สไลม์แม่เหล็ก ซึ่งสามารถเคลื่อนที่ผ่านช่องแคบหยิบสิ่งของได้ ซึ่งหวังใช้กำจัดสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในท้องคนเรา เฮ้อ เข้าไปตามช่องแคบๆในท้องคนเรา พอเราพูดถึงหุ่นยนต์หลายๆคนก็คงจะนึกถึงอุปกรณ์แข็งๆใช่ไหมทำให้ทำจากโลหะ
อืม
แต่เคลื่อนไหวได้ ให้นึกถึงหุ่นยนต์ทีพันในคนเหล็กเรื่อง Transform ไอ้อะไรนะ
Terminator
Terminator ซึ่งหุ่นยนต์ก็อาจจะมาในสภาพสไลม์กึ่งของเหลวได้เช่นกัน
อ๋อ Terminator ตัว ที่เป็น Liquid Metal
อ่าเขาเรียกสไลม์ใช่ไหม
ใช่เรียก Slime ได้เข้าใจง่ายกว่า
เฮ้ย เอาจริงเหรอ ตอนนี้หุ่นยนต์เป็นสไลม์แบบในหนังเรื่อง Terminator แล้วเหรอ เอาไปดูต่อครับ ล่าสุดครับ ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยจีนแห่งฮ่องกง เพิ่งจะออกมาเปิดตัวผลงานชื่อว่าหุ่นยนต์สไลม์แม่เหล็กด้วยนะ
แม่เหล็กด้วย
อ่า เป็นหุ่นยนต์สไลม์แม่เหล็กรูปแบบใหม่อ่า make sense นะ
อ๋อ
เข้าท่านะ
ก็จะเหมือนตัว
ก็คือสไลม์ใช่ไหมกับแม่เหล็ก ซึ่งสามารถเดินทางผ่านช่องทางแคบได้ ก่อนที่จะคว้าสิ่งของแปลกปลอมที่เป็นเป้าหมาย และนำมันออกมาจากพื้นที่ได้แบบสบายๆ เข้าไปหยิบของในลำไส้ในท้องช่องแคบเรา แล้วก็หยิบออกมาได้แบบสบายๆ เอ๊ะ ฝันไปหรือเปล่า อ้างอิงจากคุณลีซางครับ ผู้ร่วมสร้างหุ่นยนต์สไลม์เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้น่าจะสามารถเคลื่อนที่ได้โดยการอาศัยอนุภาคแม่เหล็กเป็นหลัก โดยมันจะสามารถขยับตัวหมุนเปลี่ยนรูปร่าง
อืมอืม
หรือแม้แต่ไหลคลุมวัตถุขนาดเล็กได้โดยใช้แม่เหล็กภายนอกควบคุมมันด้วย
อ๋อสไลม์ดำๆอ่ะที่เขาจะมีเหล็กอยู่ข้างในแล้วก็ใช้แม่เหล็ก control คนก็จะเล่นกันบ่อย
อืม
ในใน YouTube TikTok คนก็เห็นกันหมดแล้วแต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะเป็นหุ่นยนต์หรือว่าไม่ได้คิดว่าจะเป็นอะไรที่จะมามาอยู่ในร่างกายเรา
ไม่ได้คิดอยู่แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเขาคงจดลิขสิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจด patent patent เรียบร้อยแล้ว
อ๋อไม่ ล ไอ้ slime ตัวเนี้ยที่เป็นแม่เหล็กเนี่ยเห็นกันเยอะมากบ่อยมากเลย
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นหุ่นยนต์ยังไง
อ๋อพ่อกำลังบอกว่าเขาจดลิขสิทธิ์ตรงที่ว่าการนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในลักษณะไหนให้ต่างหากแหละ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะนึกถึงโครงการมี System อยากฟังป่ะ
ไม่เป็นไรครับจำได้อยู่ฮะ
<laughs> ยังจำได้อยู่เออโอเค เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ไอเดียครับ มันอยู่ที่ไอเดียเอ่ออย่างที่จัสตินบอกก็คือ คือการที่ตัว slime ตัวนี้สามารถขยับได้ตะกี้ในภาพมันก็เห็นชัด แต่ว่าคือใช้กระแสไฟฟ้าขั้วลบขั้วลบกับขั้วบวก ในการที่จะทำให้มันเข้าเข้าหากันได้ ก็คือเป็นแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากกระแสกระแสวงจรกระแสไฟฟ้า
อือฮึ
แต่ใครจะไปคิดนะครับว่าจะนำเข้าไปในร่างกายมนุษย์เพื่อไปหยิบสิ่งของในช่องแคบต่างๆ แล้วออกออกมาได้ เองเจ๋งมาก อันนี้เขาเรียกว่า ดีเทคของแท้เลยครับผมสุดยอดเลย เมื่อไหร่คนไทยมีเรื่องเจ๋งๆ ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะครับ แต่เป็นไอเดียที่ดีๆนะครับหลังจากจดลิขสิทธิ์แล้วมาออกรายการของเราครับ เราทำให้ฟรี เพราะว่าเราอยากเห็นสิ่งดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยบ้าง เวลาของเราคงหมดเพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมนะครับ ช่องทางโซเชียลมีเดียของเราติดตามกันไปนะครับ ส่งแชร์กันไป แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ ผมกับจัสตินทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับ วันนี้จัสตินพูดน้อยไปนิดนึงนะ จะมีอะไรตอนสุดท้ายสักหน่อยไหมถึงท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่นแหละลูกเรา